แดดสุดยอดเลย
แดดคักค่ะมื้อนี้
อ่ะมาอย่ามาใกล้ๆตากล้องมานี่มา อ่ะสบายดีครับพี่น้องครับอ่ะ มาพอพี่พอน้องมื้อนี้นะครับกับบรรยากาศออกฮอนหัวล้านแพบๆคือเก่า นะครับมาแดดข้างแดดแน่เลยพี่น้องนะครับ บ้านมูโจเป็นไหน นะครับโกตุกวันเขาไว้มันจะเกิดบ่มันแห้งแล้มแรงมันนี่ครับพี่น้อง เอา นะครับพ่อกันกับพี่น้องมื้อนี้นะครับนำเอา Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าแรง นะครับตัวไอ้รูปหล่อในตำนานเจ้าเดิมเจ้าประจำเจ้าเก่าครับพี่น้องนะครับผู้ลางคนก็สิว่าเอาเจ้าคือขายได้ เอ็น พี หนึ่งร้อยสิบห้าแต่ นะครับชื่นชอบเป็นการส้นโตครับพี่น้องนะครับโกตุกเกิดมาในยุคนี้นะครับเกิดมาในยุคนี้เกิดมาในสมัยนี้ นะครับก็ วอมองมันหลอนๆทุนบ่หลาย <laughs> โอ้ยมันดูดีสิไปขามไปเรียนรุ่นใหม่ๆคือเพิ่นโกตุกทุนบ่หลายครับพี่น้องนะครับเรียนโตซ้ำนี่นะครับรูปหล่อในแบบฉบับของเขาเอา
อ่ะ อืมคันนี้ก็มาใหม่นะคะ
ยับมาเบิ้งใกล้ๆครับพี่น้องนะครับเอา มีซ้ำนี่กับเบิ้งกันซ้ำนี่แหละครับเอา นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวสั่งลุยนะครับเป็นตัวเสียสั่งลุยจดทะเบียนครั้งแรกแรกเริ่มเดิมที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวสั่งลุยนะครับพี่น้องตัวโค้ด เอฟ เอ็ม โค้ด เอฟ เอ็ม แท้แน่นอนครับพี่น้อง นะครับเดิมนะครับเดิมทุกมิตินะครับเดิมทุกมิติบอกพี่บอกน้องก่อนนะครับขนาดไฟเลี้ยวนะครับยังเดิมโรงงานเลยนะครับตากล้องมาเบิ่งใกล้ๆนะครับรูปแบบ Isuzu ยังเดิมโรงงานเลยครับพี่น้องสีสันมันนะนะครับเก็บมาเป็นบางชิ้นบางชิ้นกับท่านได้เก็บนะครับกะบอบต้องย่างเลือกถึงขนาดว่าเก็บตัวบ่งใดบ่เก็บบ่งใดเอาจังมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องนะครับพี่น้องก็ให้เบิ่งเพราะเป็นสังเกตนะครับกันส้นหนา นะครับคือเป็นจังซี่ว่าเตเพิ่นใส่กันส้นเอียงมาดอกนะครับขันผู้ว่ามักบ่ชอบนะครับกันส้นเดิมมันอยู่ทางในนะครับอันนี้เป็นหน้ากากซื่อๆนะครับข้าเจ้าขันเกี่ยวปล่อยยัด อันเก่าไว้นะครับตัวเดิมกันส้นเดิมกันส้น standard กันชนโรงงานก็ยังอยู่นะครับคือจะในนี่แหละอยู่ในนี่แหละเพิ่นขอไปซื้อนะครับเป็นตัวขอไปซื้อครับพี่น้องนะครับอ่ะ มีเสากีดีนี่ฮะให้ดู สวยงามขึ้นนะครับเอาบอกพี่บอกน้องก่อนนะครับว่าโกตุกเปิดกันเท่าไหร่ขายกันเท่าไหร่ครับพี่น้องนะครับโกตุกรถคันนี้นะครับโกตุกเปิดให้พี่ให้น้องได้พิจารณานำกันอยู่ที่ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาท ในสภาพตอนนี้ยังไม่ทันได้มีคอกนะครับพี่น้องนะครับอันผู้ใดคัน มีคอกไม่ยัง ราคาก็อาจจะเป็นโง่ตามโตนะครับตอนนี้ในสภาพนี้สกอนนะครับเด้อนะครับบอกให้พี่น้องนะครับสั่งความเข้าใจให้กับไอ้กับน้องก่อนนะครับพี่น้องเอา
ค่ะ
มาเบิ่งน้ำกันนะครับยาง นะครับเป็นยาง Firestone นะครับ Firestone แบบเรเดียนเรเดียนแบบที่ไม่มียางในของแท้นะครับเป็น Firestone เป็นเรเดียนแท้นะครับ นะครับมาเบิ่งน้ำกันนะนะครับ อ่ะนะครับขอบนะครับยาง เก้าจุดห้า นะครับเป็นยาง เก้าจุดห้า นะครับขอบ สิบเจ็ด เด้อนะครับอันนี้เป็นขอบ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับเอาเบาะมีขาดนะครับพี่น้องนะครับเบาะนี่เป็นเดิมโรงงานนะครับเบาะนี่เป็นเดิมโรงงานแต่ว่าไม่มีขาดนะครับพี่น้องนะครับรถคันนี้มีแอร์ได้เด้อนะครับรถคันนี้มีแอร์รถบ่เคยทำงานหนักบ่เคยแบกงานหนักนะครับพี่น้องรถเป็นแลน อาจจะหนักบ้างอยู่แต่ว่ารถบ่เคยเขาให้เขาสวนนะครับเป็นรถ นะครับแลน ยู เอส ซี จี นะครับวิ่งอยู่ เอส ซี จี นะครับขนพวกอุปกรณ์พวกอ่าอ่าฮัดพวก งานก่อสร้างนะครับเป็นเป็นงานสำหรับงานก่อสร้างนะครับเด้อนะครับแผงประตูนะครับสำหรับกระจกขึ้นลงนะครับปกตินะครับพี่น้องนะครับขึ้นลงปกตินะครับตัวนี้นะครับเป็นยางตัวปั้นน้ำฝนกะ ปกติครับพี่น้องนะครับใส่งานได้นะครับเอา นะครับประตูนะครับแก็บจะมาปานเสาสำน้อยยืนตรงสวัสดีจ้านะครับขอบสัน นะครับตามแบบฉบับของโกตุกนะครับรถโกตุกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง เน้นนะครับร้อยสิบห้านี่ขาบคมนะครับสันบคมสีบงามครับพี่น้องนะครับเน้นสันนะครับเลี้ยวมาให้เป็นเหลี่ยมๆให้เป็นคมๆนะครับพี่น้องนะครับขันบคมขันขันบคมมันสีบงามนะครับร้อยสิบห้านะครับต้องคมนะครับต้องบาดตานะครับคมให้บาดตาขอบกระบะเป็นกระบะริมใหญ่นะครับกระบะริมใหญ่นะครับพี่น้องนะครับขอบกระบะริมใหญ่อะสาดไตทองมานำกันเบรกเสริมหมอลมมาให้อายให้น้องแล้วเรียบร้อย นะครับให้พี่ให้น้องแล้วเรียบร้อยเสริมหมอลมเบรกดีเป็นให้นะครับพี่น้องคัสซี่เนี่ยใส่คำว่าสวย นะครับใช้คำว่าสวยนะครับตรงนะครับตรงนะครับเป็นหนาซีคูณซีนะครับพร้อมแบกพร้อมหามไปกับไอ้กับน้องนะครับสำหรับหลังคัสซี่นะครับแลนเสริมหลังมาให้ไอ้แล้วเรียบร้อยนะครับเสริมหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเบิกสมหมอลมมีซาลาเปามีหมอลมนะครับเบรกหัวซักทวนอ่ะ นะครับยางนะครับเป็นยางใหม่ทั้งหกเส้นใช้คำว่ายางสวยยางใหม่ทั้งหกเส้นกระทะใหม่นะครับทั้งหกเส้นนะครับพี่น้องเฟื่องไทยนะครับเฟื่องไทยเป็นเดิมโรงงานเดิมโรงงานจังใดวะตีนะครับพี่น้องพี่น้องอาจจะถามว่าเอฟบ่นะครับเอฟไปนะครับจริงๆแล้วนะครับพี่น้องนะครับตัวสั่งลุยนี่เขาใหญ่มาจากโรงงานพี่น้องบ่จำเป็นบ่ต้องไปซีเรียสเรื่องเอฟนะครับกูตุกก็คือกันนะครับบ่ต้องซีเรียสว่าบ่ต้องไปเสียผู้ใดทั้งสิ้นนะครับเขาใหญ่มาจากหำเขาใหญ่มาแล้วครับพี่น้องหำเขาใหญ่มาจากโรงงานแล้วนะครับเขาเขาพร้อมที่จะแบกงานหนักพร้อมที่จะลุยไปกับไอ้กับน้องแล้วเอ้า นะครับ มาเบิ่งน้ำกันนะครับ
รอบคันนะคะ
มาดูรอบกันนำกันไฟไทยกับประมาณนี้ มีบางฝุ่นนะครับกันศาสตร์บางคนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับพื้นนะครับเบื้องพื้นน้ำกันนะครับพื้น นะครับ เป็นพื้นเอาลิ้นเลียกับบ่ของได้เด้อ นะครับเอาลิ้นเลียกับบ่ของนะครับเพราะว่ารถบ่เคยกระแทกกระทันนะครับบ่เคยขนอ้อยขนมันนะครับ พี่น้องอ่ะ นะครับ มาดูน้ำกันนะครับ มาเบิ่งน้ำกันนะครับคอยเสียเป็นแบบหมอก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขนาดกลางๆนะครับบ่ถึงกับใหญ่มากเสียงลั่นๆนะครับ เสียงเหนียว ขับมวนเอาให้ครับพี่น้องนะครับ เสียงขับสนุกขับม่วนม่วนเลยนะครับ พี่น้องนะครับ บางคนนะครับ สวยๆงามๆบ่แตกบ่หักบ่บิน นะครับ เด้อนะครับกล่องเครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือนะครับ อยู่ในองศาเดิมแบบฉบับของสั่งลุยนะครับแนบนะครับหันไปให้เบิ่งเบิ่งนะครับแนบเสริมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถแบกงานหนักนะครับ บรรทุกงานหนักได้นะครับ โดยพี่น้องก็ต้องไปตกแต่งอันหนึ่งอันใดอีกเลยนะครับ เรื่องแหนบจบแล้วนะครับถังน้ำมันนะครับ ไม่มีรอยกระแทกกระทันนะครับถังน้ำมันยังมีสติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่เด้อนะครับถังน้ำมันเดิมนะครับพี่น้องกองดักน้ำกองดีเซลนะครับกองอากาศอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ นี่คือฉบับแท้ของเขาเป็นรถห่างแท้นะครับเขาอยู่แบบนี้นะครับ เสากวางนะครับ เสากวางเป็นเสากวางเหล็กเด้อตัวสั่งลุยนะครับเอาเก๋งภายในทางด้านคนขับครับพี่น้องนะครับเก๋งภายในทางด้านคนขับ มันห่อนหลายกดตุกฉีดน้ำใส่ว่างหันโอ้ยรถกระจอดตากแดด นะครับกะประมาณนี้เบาะมีขาดนะครับ พี่น้องนะครับเบาะมีขาดนะครับข้างในนะครับ กะนะครับพื้นทางด้านคนขับ อาจสิมีทะลุแน่นิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานของเขานะครับเด้อ นะครับ ธรรมดานะครับรถยี่สิบสามสิบปีก็ต้องมีห้อยเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับ ทางด้านเสานะครับ รถคันนี้นะครับเป็นร้อยตะสุงตะเข็บนะครับร้อยตะเข็บข้างหน้าแผงหน้ายังเดิมหมดทุกชิ้นนะครับ ยังเดิมหมดทุกชิ้นยังบ่เคยเจออุบัติเหตุงั้นยังบ่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับ พี่น้องนะครับบ่เคยส้นหนักมาก่อนนะครับ ยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ พี่น้องนะครับอ่ะ นะครับ ประตูด้านหน้าคนขับนะครับกะอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบเหลี่ยมขอบสันยังอยู่ตรงอยู่ครบ ทุกอนุภาคนะครับ อนุภาคนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับอ่ะนะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับ ข้างหน้านะครับข้างหน้าไฟนะครับ เป็นไฟหลังคานะครับ เป็น แอล อี ดี แบบซีหลอดนะครับหรือว่ามูไอ พี่น้องสิบ่มักแบบนี้สิมักแบบใส่หมวกจังมาบอกกันนะครับ มักแบบหมวกยังพิจารณานำกันนะครับเนี่ยปัดฝุ่นปัดน้ำฝงน้ำฝนกะอยู่ประมาณนี้นะครับ สีสันมันนะกะ รถคันนี้เคยสาดสีมารอบเดียว นะครับ โดยสาดโดยไม่มีโป้นะนะครับสาดเป็นบางจุดบางจุดก็ยังไม่ได้สาดแต่ว่าคันนี้ซีให้พี่น้องเห็นนะครับรายละเอียดมันสิเลิกเกินไปนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นพ่อเป็นสังเกตสะกอนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ให้พี่น้องมาเบิ้งนะครับ มาทดลองขับนะครับ มาลองสัมผัสลองเบิ้งมาลองเบิ้งเครื่องเป็นไดนะครับเบรกคาดเป็นไดเอา
อ่ะมาเบิ่งเครื่อง
มาเบิ้งเครื่องยนต์นำกันครับไอ้ นะครับมาเบิ้งเครื่องยนต์นำกันนะครับเด้อ ประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง สี่ บี ดี หนึ่ง นะครับแบบฉบับรถห่างแท้นะครับ สี่ บี ดี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเจ้าของเก่าเล่าไปโดนตัวใดมาบัวเอาสีสเปรย์มาฉีดน้ำเครื่องน้ำเครื่องโอ้ยเจ้ากระไดสะดอกอืมโมเป็นหยังครับพี่น้องนะครับโกตุกใส่น้ำมันดีเซลนะครับใช้น้ำมันดีเซลชโลมไว้เพื่อความชุ่มชื่นนะครับเพื่อความ เบื้องแล้วดูสวยงามนะครับเบื้องตามคัสซงคัสซี่นะครับคัสซี่โกตุกใส่น้ำมันดีเซลนะครับพี่น้องผู้ใดอยากเอาเป็นต้นแบบก็ได้เด้อนะครับบ่หวง นะครับบ่บ่บ่ส่งมาลิขสิทธิ์ใส่น้ำมันดีเซลชโลมคัสซี่อย่างน้อยเรือนละครั้งนะครับคัสซี่เฮาสียังคงความเงางามอยู่ตลอดถือฝุ่นถือขี้ฝุ่นขี้ฝงสิ้นเดือนล้างออกปีละเดือนละเทือแล้วก็ชโลมด้วยน้ำมันดีเซลนะครับรถคันนี้ใส่น้ำมันดีเซลประมาณหนึ่งลิตรนะครับชโลมได้ทั้งเครื่องทั้งคัสซีนะครับพี่น้องเสียรักษานะครับสนิมบ่ให้จับคัสซีนะครับรถเฮานะครับก็เป็นรักษารถเฮาไปในตัวครับมองดูก็มีความชุ่มชื่น นะครับเอาเดี๋ยวนะครับสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้ฟังเสียงน้ำกัน นะครับ พี่น้องได้ฟังเสียงน้ำกันนะครับ ลังเทียใดกับเป็นหูบ ใดสตาร์ทกับเป็นหูบป้อยเกาะไปดิ นั่นมันเป็นหูบอันไหลๆเนี่ยอยู่ตรงนี้กะ เกียร์ไขบ่ยากหรอกครับ นะครับ ยังมีหาวครับแค่วะ นะครับ เครื่องยนต์ใช้คำว่าดีมากนะครับเครื่องยนต์ใช้คำว่าดีมาก นะครับ ระบบน้ำนะครับน้ำร้อนเย็นน้ำความร้อนความร้อนยังโอเคนะครับ ครับโทษ เออ มาเบิ้งไอ้ทอยเสียทั้งพี่ทั้งเกะยังกลับมาเบิ้งทอยเสียทั้งพี่
หาเสียก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ พี่น้องเขาได้เห็นน้ำกันดาดเบิ้งเนาะเดี๋ยวโกตุกสิเร่งเครื่องให้ฟังเห็นนะ ครับ ถือใจไม่รุ่นวะ นะครับ เอาหมดไปสักก่อนนะครับมันเหี่ยว นะครับ
ทิ้งไว้ก่อนนะคะ
ให้พี่น้องได้เห็นเพราะเป็นสังเกตนะครับให้ได้เห็นนะครับ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมาล่องเบิงนะครับมาล่องสัมผัสกันล่องเบิงนะครับสำหรับแฟนพันธ์แท้นะครับ อีซูซุ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับสนคิดสนใจนะครับบ้านยูเศร้าโกตุกนะครับอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อนะครับสำหรับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่หกแปดหนึ่งเจ็ดหก ครับพี่น้อง ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หก หรือนะครับกด จี พี เอส มาที่นะครับอู่นะครับโกตุกเจริญยนต์นะครับใช้คำว่าอู่โกตุกเจริญยนต์นะครับ อีหน่อยๆพามาหอดเฮียนนะครับ
โกตุกเจริญยนต์เฉยๆค่ะ
นะครับโกตุกเจริญยนต์นะครับพี่น้องนะครับอีหน่อยๆพามาหอดเฮียนโอ้ น้ำหัวลานเจนเจนก็มีน้ำไหลออก
เออ
มันห้อนนี้เลยนะครับเมื่อว่างเมื่อกี้นี่เห็นนั่นผู้ใหญ่สุวัสดิ์บ้านสองห้องทั้งผู้เขียวนะครับฝนตกซาซาซาอยู่หน้าบ้านเล่าไอ้
อืม
หน้าบ้านไอ้เล่าผู้บ้านผู้ใหญ่สุวัสดิ์โอ้ยบัดบ้านข่อยบัดแห่งมาแรงแท้ไอ้ว่าสันดอกบัดบ้านเจ้าคือจังว่าฝนตกซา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 อยู่แล้วไทยออกมาให้เห็นในเฟซว่างเมื่อกี้เนี่ยเอาสำหรับมื้อนี้พอพี่พอน้องไปเพียงสำนีขอกล่าวคำว่าสบายดีครับ
ฮะ ค่ะสวัสดีค่ะ